สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกับกูขับเฟียสต้านะครับ วันนี้พามาไม่ได้พามาดู Ford Fiesta เรานะครับ แต่ว่าพามาดู Ford Ranger นะครับ เป็นงาน งานแข่งรถ อ่า รวมรถ Ford Ranger นะครับ แข่งที่สนาม Drag คลองห้านะครับปทุมสปีดเวย์นะครับเอ้ยปทุม Drag Avenue วันนี้ก็คืออาจจะไม่ได้พามาดูเจ้าเฟียสต้าอะไรของพวกเรานะครับ แต่คือพามาดู Ford เหมือนกันครับ ก็คือ เผื่อบางคนแฟนเพจอาจจะแบบว่ารถในเครือ Ford ของเราบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เผื่อมีแฟนเพจเราบางคนนะครับ ที่ขับเฟียสต้าอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ ที่เขาก็อาจจะขับ Ford Ranger อยู่ด้วยเป็น Ford กระบะกับ Ford รถเก๋งนะครับ วันนี้พามาดูนะครับว่าจะมีรถ Ford Ranger อะไรบ้างนะครับ ที่เขาจัดงานแข่งกันนะครับ เป็นงานแข่งก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง พาไปชมกันนะครับ วันนี้ สวัสดีครับพี่ มาช้าเจอรถติด <laughs> วิ่งไปยังอ่ะพี่
ยังเลยนะ
อ๋อ ตอนนี้แข่งอะไรอยู่อ่ะ ตอนนี้
เลดี้
อ๋อ แข่งผู้หญิงขับ แล้วที่ว่าแข่งที่ว่าชิงรุ่นพี่นี่มันไปยังอ่ะพี่
ยังไม่ได้ขับสักรุ่นยังไม่ได้ขับสักเที่ยวเลยเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะพี่ทำไมช้า
ไม่รู้เขา
เออรอรออะไรเงี้ยเหรอ แต่มาผมก็นึกว่าคนจะไม่เยอะนะ คนก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะ
อันนี้ ทำสีไวยังอ่ะพี่ รถพี่อ่ะ
รูปน้ำพ่นเลย
เหรอ
ไม่ได้โป๊ไม่ได้อะไรเลย
อย่างไวเลย อันนี้
เกียร์ออโต้ซิ่ง
นี่ circuit เหรอพี่หรือว่า drag
แดกแดกแดก
อันนี้ drag เหรอ
แต่ไปจอดโชว์ circuit มา
อ๋อ อันนี้รถ drag นะครับ รถ drag แต่ทรงเหมือน circuit เลย คาร์บอนประตูคาร์บอนนะครับประตู นี่ล้อหน้า โฮเซอร์ ล้อ drag ยาง drag ข้างในก็เบาประตู อะคริลิกนะครับ ไล่เบา แต่คอนโซลอะไรก็อยู่เหมือนเดิม ไล่เบาแค่ประตู อะไรแบบนี้ ก็มี wing หลังนะครับ เป็น wing แบบสำหรับวิ่ง drag โดยเฉพาะ แล้วเป็นไงอะพี่ที่ว่าคุยเรื่องแบบ รถเบนซินเฟียต้าเรา
เขากำลังดูว่าฟอร์ดเขาจะสรุปยังไง
อ๋อ
แต่เขาเอาเขาเอาแต่เขาจะเอาแนวไหนแนว
อ๋อ
แนวแบบกระบะล้วนหรือว่าแนวแต่เขาจะเอาฟอร์ดล้วนนั่นแหละ
อ๋อ เป็นฟอร์ดอย่างเดียวเลยใช่ไหมพี่ก็คือมีเฟียต้าโฟกัส
ใช่ แต่อาจจะแต่อาจจะมีเปิดรุ่นให้เป็นเฟสต้ารวมไปเลยโฟกัสรวมไปเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วอย่างรุ่นของเฟียต้าอย่างเงี้ยเอาเป็นแบบไหนบ้างอะพี่แบบว่า อ่า แรงม้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าพี่หรือว่าไง หรือว่าเป็นซีซีเครื่องไปอะไรอย่างงี้
กลัวจะเป็นรุ่นเดียวรุ่นรวมแต่เดี๋ยว
อ๋อรุ่นรวมไปเลย
เดี๋ยวรอดูสรุปก่อน
อ๋อ แล้วก็คืออาจจะมีแบบว่ารุ่นแบบวางเครื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่แต่ถ้าเป็นไปได้นะ
อืม คันนี้วิ่ง drag เหรอพี่เนี่ยคันนี้
แดก รถน้องอีกคัน
อืม
มันวิ่งขับใช้งานนั่นแหละแต่ว่า เอามาลง
เหมือนกันนะพี่วันนี้แรนเจอร์อ่ะ
เยอะเยอะ
เหมือนจะน้อยนะ เหมือน คือเหมือนในถนนน่ะ เราแบบผมไม่ค่อยได้แบบได้เห็นเลยแต่มาดูแบบโอ้โหแรนเจอร์แบบเพียบเลย เยอะกว่าอย่างรุ่นอื่นอีกอ่ะ อันนี้ก็เป็นรถของพี่วายนะครับ คันนี้กี่ม้านะพี่วาย
ตอนนี้มันจูนได้สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
เครื่องเดิม
เครื่องเดิม
กล่องเดิม ชุดไฟเดิม
อืม แล้วมันม้ามันไปได้กว่านี้กับไหมพี่
น่าจะได้นะมันอันนี้มันยัง ยังยัง ยังไล่ไม่สุดอ่ะ
อ๋อ คือเราเอาไว้แบบว่าประมาณนี้ก่อนใช่ไหมพี่ อืมแล้วดูฝากระโปรง โอ้ฝากระโปรงแบบว่าโอ้ยสุดอะ มีสกู๊ปแบบ ฝาสวยมากเลย เฟต้าเราก็ไม่มีอย่างนี้เหมือนกันบ้างแล้วเนี่ย ฝาหล่อมากเลยฝา รถของพี่วายนะ คันนี้ก็ step เดียวกันกับคันนั้นเลยป่ะพี่ คันที่ว่าคันที่ว่าลายๆตรงนั้นอะใช่ไหม
สเต็ปเดียวกันแต่ว่าไล่ไล่คนละอย่างกัน
อ๋อ คนละรุ่นกัน
ก็สูตรใครสูตรมันรุ่นเดียวกันแหละ
อ๋
ชื่อรุ่นเดียวกันแต่ว่าสูตรใครสูตรมันอะไร
อ สูตรใครสูตรมัน นี่ก็รถของพี่คันที่ว่า ทำเป็นโป่งนะ โป่งเป็นโป่งแบบอ่าโป่งเย็บ wide body นะ คือตัวนี้ มันจะเป็นออกแนวยกสูงนะ แต่มันจะมีคันหนึ่งสีแดงที่เราเคยเห็นอยู่ในพวก YouTube อะไรอย่างนี้นะครับ จะเป็น อ่าคันนั้นก็จะเป็นวางเครื่องใหม่เครื่องแบบเครื่อง muscle เลยเครื่อง วี แปด อะไรประมาณนี้นะครับ แต่นี้ก็เป็น wide body เสริมมา ทำแนวแบบว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ยกสูงหน่อย ล้อโตหน่อย เยอะมากครับ เยอะมาก Ranger ผม มาเนี่ย ไม่คิดว่าจะเห็นแบบ Ranger เยอะเยอะขนาดนี้นะครับ นี่ก็จะมีแบบเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ มีแข่งแบบเป็นรุ่น Mazda กับ Ford Ranger นะครับสองรุ่นนี้ เพราะว่ารถคนก็ไม่ค่อยได้ขับเยอะนะครับ นี้อาจจะถูกใจคนขับสายดีเซลหน่อยนะครับ เฟต้าเราก็เป็นหลักๆอยู่แล้ว แต่วันนี้พามาดูอย่างอื่นบ้างครับ พาดู Ford กระบะบ้าง สายกระบะ นี่เป็น Ranger เหมือนกันนะครับ Ranger เยอะมากครับ เยอะ เยอะแบบว่า เยอะกว่า รุ่นอื่นอีก เนี่ย Ranger จะเป็น Ranger หมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูพาดู มีหลายแนวครับ มีลำโพง มีซิ่ง อะไรอย่างนี้นะครับ ดูคันนี้ครับ ดูคันนี้ สีแบบโหยสุดตีนเลย สีแบบ อันนี้เป็น เป็นรีโวเปล่า ฟอร์ดนะครับ ฟอร์ดจะใส่กันชนล่าง กันชนล่างมันจะเหมือน ตัวไหนแอดก็ไม่ค่อยรู้นะว่าแอดก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องกระบะดีเซลมากเท่าไหร่ ดูห้องเครื่องเขา เขียว เขียว เลี่ยมมาก เลี่ยมมาก คันนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน แลนเตอร์เหมือนกัน เลี่ยมมาก นานๆจะพามาดู Ranger นะครับ มีเลกูเลตอะไร อันนี้ก็ซิ่งด้วยแล้วก็ลำโพงด้วยนะครับ อันนี้ อันนี้จะบอกแนวไปเน้นลำโพงหน่อยอะไรอย่างนี้ มีเหมือนกันนะครับ กลุ่ม อ่า เป็นกลุ่มของเขานะครับ กลุ่มสับเด้งนะครับ เป็นกลุ่มเพื่อนๆของพี่วายเขานะครับ ดูฝาคันนี้ เฟต้าเราไม่มีอย่างนี้บ้างนะครับ ฝาเขา แรมากเลย ไม่ค่อยได้เห็นเลยทรงนี้ ลายสายฟ้าเหรอ
เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กหย่อนเอาตัวใหญ่
อันนี้ก็หัวดำเลยครับคาร์บอน ทั้งหัวเลย กันชนหน้าก็เป็นคาร์บอนครับ นี่จะออกเป็นแนวแบบว่า street หน่อย street แต่ว่าคือไม่ได้รื้อภายในนะครับก็เป็นภายในเดิมๆนะครับ นี่ดูคันนี้ครับคันนี้คันนี้จะเป็นเหมือนลายของ Ford ประเทศไทยนะครับที่เขาทำออกมาในช่วงปีที่แล้วนะครับ จะเป็นลายมาจากโรงงานเลย คันนี้ลายสวยมาก
Lady ถ้วยรางวัล lady มาพร้อมยัง
ดูลายเขาครับดูลาย
สี่คันที่ battle เมื่อสักครู่อะค่ะ ทีมงานสับเด้งคะเมาหมดแล้วกูว่า เจ๊เจ๊ตัวดีนำชาวบ้าน
มันแรงนะครับ แอดก็เพิ่งแบบเห็นนะครับดูกันชนหน้าเขา กันชนหน้าเป็นเหมือนประมาณแบบ custom นะครับ เหมือนเอาของรุ่นอื่นมา mix ใส่แล้วก็ตัดต่ออะไรประมาณนี้เปล่าแอดที่ไม่แน่ใจครับแต่ว่า ไม่เคยเห็นเลยครับแบบนี้ดู ของเล่นเหมือนจะเยอะกว่าเราด้วยนะครับ Ranger นี้ นี่ก็เป็นแบบเดิมๆไปนะครับ คันนี้ก็หล่อคันนี้ มีลิ้นหน้ามีอะไรนะครับทรงแบบว่า ซิ่ง ของเล่นเยอะกว่าเฟียต้าเราอีกครับ Ford Ranger ทำไปเล่นไป เหมือนคนจะขับน้อยกว่าแต่ว่าของเล่นเยอะมาก เฟียต้าเราของเล่นไม่มีอย่างนี้เลยนะครับของเล่นก็คือต้องเป็นของสั่งจาก eBay อเมริกาอะไรอย่างนี้แหละครับน้อยครับไม่ค่อยจะมี อันนี้ซ้อมไว้เท่าไหร่แล้วพี่วาย
อะไรนะ
ซ้อมไว้เท่าไหร่แล้วพี่อันนี้
สิบสองจุดหก
ซ้อมไว้สิบสอง
สิบสองจุดหก
อ๋อแล้ววิ่งนี่คาดหวังไว้ประมาณเท่าไหร่พี่วิ่งจริง
ขอติดเลขสิบสองไว้ก่อน
อ๋อขอสิบสองไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับ รถอู่พี่วายของพวกเรานะ อันนี้เดี๋ยวเราขอเจาะใกล้ๆหน่อยนะ
ไอ้ปืนปืน ปืน มึงเอาเบียร์ไว้จานไทยด้วย
ยังไงฟาวหรือเปล่าไม่รู้ครับตอนนี้ไม่รู้ว่าแข่งกันชิงไฟหรือว่ายังไงนะครับ เหมือนจะฝั่งทางคันมาสด้าส้มกันเมื่อกี้เหมือนจะออกไปก่อนนะครับ อ๋อ qualify นะครับโอเค
อี ที อี ที เดี๋ยวรอแป๊บนึงเอามาวิ่งรอบแรก
สองจุดแปดถือว่าได้ตามที่ตกลง สีน้ำเงินนะสีน้ำเงิน Ford Ranger เรามันก็ ส่วนตัวเห็นแอดเห็นตัวใหม่มาแอดว่าตัวใหม่มันยังไงไม่รู้อ่ะ มันไฟหน้ามันจะทำเป็นแบบแนว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ คนชอบสีแดงน่าถูกใจนะครับ ตู้คาร์บอนนะครับ มีปั๊มเบรก ของ Brembo นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเป็นปั๊มเบรกแท้หรือไม่แท้นะแอดก็ไม่ค่อยรู้นะ ดูของเล่นเขาแบบ เห็นฝาโปร่งครับแอดเห็นมาหลายลายมากเลยเยอะมากเลย อ่าแบบหลายแบบครับ แต่เฟียต้าเรานี่มีกันสองสามแบบนะครับมีไม่ค่อยเยอะ เหมือนของ Ranger นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงรอบตรงนู้นกันนะครับ นี่ครับมีเฟียต้าของพวกเราอยู่อีกคันหนึ่งนะครับนอกจากของแอดนะครับ รถใครรถใครนะครับถ้าเกิด ยังไงเจอไว้รอบหน้าเจอแอดเข้ามาทักหาแอดได้เลยครับเดี๋ยวแอดเอาติ๊กเกอร์ให้นะครับ
ปืนเนาะ
เดี๋ยวไว้เอาไว้เปลี่ยนที่ดีกว่ากลัวเขาไม่เห็น เอาเนี่ยไปตรงนี้แล้วกันนะครับแฟนไม่รู้ว่าติดตามอยู่หรือเปล่าแต่ยังไงก็แอดก็เอาให้ไว้เฉยนะครับ
แหวนหลวงพ่อรวยค่ะคุณปืนค่ะสองศูนย์เจ็ด
อันนี้เหมือนจะเป็นรวมรวมรุ่นอื่นด้วยแล้วนะครับ ดีแม็กดีอะไร ผู้หญิงซิ่งครับผู้หญิง เดี๋ยวเราเดินไปหาพี่วายกัน วิ่งจบไปยังพี่วาย
เพลาขาด
วิ่งจบไปอ่ะ
รอ รอเปลี่ยนเพลา ชิงไฟ
อ๋อเพลามีปัญหาพี่
เพลาขาด
อ๋อเมื่อกี้ตอนวิ่งกันนะพี่
อ่ารันสองแต่ว่าเวลามันดีอยู่แล้ว
อ๋อ สิบสองนะพี่นะเมื่อกี้ผมเห็น
สองแปดแปด
สิบสิบสองปลายใช่ไหมพี่แต่จริงๆอ่ะ
แปด
ก็คือกะจะเอาสักสิบสองต้นๆหน่อยใช่ไหม อันนี้รถก็เพลามีปัญหาแก้กันอยู่ เป็นไงพี่แก้ได้ไหม
รอเพลาขับ
อ๋อรอรออ๋อรอของมาเปลี่ยน อืม ความหวังอยู่ที่พี่โก้ไงเขาวิ่งสักยี่สิบนาทีพิตี้อ่ะ เนี่ยจะขอตัวกลับก่อนนะครับวันนี้ ไว้จะพามาดูอ่าฟอร์ดนะครับเป็นฟอร์ด อ่าทุกฟอร์ดนะครับถ้าใครมีฟอร์ดอะไรที่มันแนะนำว่าเออแบบแปลกๆหาดูยากๆนะครับยังไงแนะนำแอดมินมาได้นะครับก็คือคอนเทนต์นี้จะเป็นแบบว่าประมาณว่าอ่ากูขับฟอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับก็คือจะพามาดู Ford Ranger Everest อะไรอย่างนี้นะครับก็คือจะไม่เจาะจงแค่ Ford Fiesta ของเรานะครับคือจะพามาดูหลายๆรุ่นที่เป็นแบรนด์ของ Ford เรานะครับ ถ้ายังไงใครชอบใครอะไรก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ เพราะว่าแอดก็พานานๆจะพามาดูอย่างนี้ทีนะครับอยากทำเป็นคลิปเป็น vlog มาให้ทุกคน ได้ดูได้อะไรนะครับช่วงโควิดนี้ไม่อยากออกจากบ้านมาก็ดูช่องแอดก็ได้นะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้แอดไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากติดตามด้วยสวัสดีครับ